นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง การผจญภัยของทอม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อทอม ครอบครัวของเขายากจน เขาอาศัยอยู่ในป่านอกหมู่บ้านกับปู่ของเขา ทอมเป็นเด็กน่ารัก ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับแผนที่โบราณที่อาจนำไปสู่ขุมทรัพย์ลึกลับ เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะค้นหามัน วันหนึ่ง ขณะทอมกำลังทำความสะอาดห้องใต้หลังคา เขาเจอกล่องเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น ภายในกล่องมีแผนที่ที่วาดอย่างประณีต มีสัญลักษณ์และเครื่องหมายแปลกๆที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันต้องเป็นแผนที่โบราณที่คนในหมู่บ้านพูดถึงกันอย่างแน่นอน ทอมแทบไม่อยากเชื่อในโชคของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาสมบัติตามแผนที่ที่เขาพบ เขาใช้เวลาหลายวันเดินทางผ่านดินแดนที่แปลกประหลาดตามแผนที่ลึกลับ ทอมพบกับอันตรายมากมายระหว่างทาง แต่เขาก็มุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงจุดหมาย ในที่สุดหลังจากการเดินทางอันยาวนานและเต็มไปด้วยอันตราย ทอมก็มาถึงตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่ เขากำลังยืนอยู่หน้าปราสาทเก่าแก่ ซึ่งเหมือนจะเป็นที่ซ่อนสมบัติ ทอมตื่นเต้นมาก แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรภายในปราสาท ทอมก้าวผ่านประตูปราสาท และเริ่มสำรวจมองหาเบาะแสที่สามารถช่วยเขาค้นหาสมบัติ เขาพบว่าปราสาทแห่งนี้เต็มไปด้วยกับดัก แต่เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะค้นหากุญแจเพื่อนำไปสู่สมบัติ ดังนั้นเขาจึงพยายามอย่างไม่ย่อท้อ ทอมค้นหาในปราสาทมาหลายวันแล้ว แต่เขาก็ยังไม่พบกุญแจที่เขาตามหา เขาเริ่มหงุดหงิด ทอมจึงตัดสินใจหยุดพัก คืนนั้น ทอมฝันประหลาด ในความฝัน เขายืนอยู่ในสวนแห่งหนึ่ง ที่ใจกลางสวนมีน้ำพุซึ่งล้อมรอบด้วยรูปปั้นสิงโตขนาดใหญ่ และหนึ่งในสิงโตเหล่านั้นคาบกุญแจอยู่ในปาก ทอมไม่เคยเห็นสถานที่แห่งนี้มาก่อน แต่เขารู้ว่ามันคือกุญแจที่เขาตามหาอย่างแน่นอน เมื่อเขาตื่นขึ้น ทอมไม่สามารถลืมความฝันได้ เขารู้สึกว่าต้องตามหามัน ทอมจึงค้นหาทั่วปราสาทและบริเวณโดยรอบอีกครั้ง จนกระทั่งพบสวนน้ำพุในที่สุด เขาตื่นเต้นมากที่ได้พบกุญแจ อีกทั้งในสวนแห่งนั้น ทอมยังค้นพบประตูลับซึ่งซ่อนอยู่ใต้เท้าของรูปปั้นสิงโตอีกด้วย แต่เมื่อเขาเปิดประตู เขาพบห้องว่างขนาดเล็ก มีหีบใบหนึ่งวางอยู่กลางห้อง หรือนี่จะเป็นหีบสมบัติที่เขาตามหากันนะ แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าหีบนั้นบรรจุอะไรอยู่ ทอมจึงลองไขกุญแจเปิดหีบนั้นเพื่อดูสิ่งที่อยู่ข้างใน ปรากฏว่ากุญแจดอกนี้ไม่สามารถเปิดหีบออกได้ ทอมจึงถือหีบออกมาและคิดว่าจะต้องค้นหากุญแจที่เปิดหีบใบนี้ได้อย่างไร ทอมตัดสินใจลองสำรวจบริเวณใกล้เคียง เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า เขาพบว่าต้นไม้รอบตัวเขาเหมือนจะพยายามส่งเสียงบอกอะไรกับเขาบางอย่าง และเขาก็ค้นพบกุญแจสีเงินแขวนอยู่บนต้นไม้ ไม่น่าเชื่อ เขาค้นพบกุญแจไขหีบแล้ว ทอมรีบคว้ากุญแจแล้ววิ่งกลับไปที่ปราสาท เขาเสียบกุญแจเข้าไปในหีบ มีเสียงดังคลิก แล้วหีบก็เปิดออก ภายในหีบมีแผนที่ที่บอกทางไปยังที่ซ่อนขุมทรัพย์อีกแผ่น ทอมรู้ได้ในทันทีว่านี่คงเป็นแผนที่ที่แท้จริง เขาแทบจะรอไม่ไหวที่จะออกตามหามัน ทอมเดินทางตามแผนที่มาหลายวัน แต่เขาก็ยังไม่เข้าใกล้สถานที่ซ่อนสมบัติ เขาเริ่มหงุดหงิดและท้อแท้ ทอมจึงตัดสินใจพักสมองและเดินเล่นบริเวณรอบๆ ขณะที่เขาเดินเข้าไปในภูเขา เขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ มีเส้นทางลับที่ซ่อนอยู่ เป็นเส้นทางคดเคี้ยวไปตามแนวเขาที่เป็นหิน เขาเดินไปตามทาง และหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็มาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง เมื่อก้าวเข้าไปภายในถ้ำ มีแผนที่ขนาดใหญ่บนผนัง แผนที่นี้แสดงเส้นทางไปยังปราสาทแห่งหนึ่ง และทอมรู้ว่านี่จะต้องเป็นสถานที่สุดท้ายในการค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ เขาเดินตามแผนที่ ในที่สุดเขาก็มาถึงปราสาทแห่งหนึ่ง ปราสาทล้อมรอบด้วยกำแพง มีต้นไม้หนาทึบ ทอมรู้ว่าเขาจะต้องฝ่าฟันพวกมันไปก่อนจึงจะเข้าไปได้ เขาหายใจลึกๆและเริ่มลุยกับมัน ในที่สุด ทอมก็สามารถเข้าไปในปราสาทได้ เขารู้สึกโล่งใจที่ได้มาไกลขนาดนี้ เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะค้นหาสมบัติต่อไป เขาไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอันตรายอะไรภายในปราสาท แต่เขาพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแล้ว ปราสาทแห่งนี้เต็มไปด้วยหลุมพรางและกับดัก ทอมต้องระมัดระวังหากต้องการเอาชีวิตรอดจากที่นี่ เขาเปิดประตูบานแรกที่พบ และต้องตกใจเมื่อพบนางเงือกแสนสวย เธอร้องเพลงด้วยเสียงอันไพเราะ พลางกวักมือเรียกเขาให้เข้ามาใกล้ พยายามล่อเขาลงไปในน้ำ ทอมก้าวถอยหลังและปิดประตูอย่างรวดเร็ว เขาเปิดประตูถัดไปและเผชิญหน้ากับมังกรที่ดุร้าย มันพยายามสะกดจิตให้ทอมกลายเป็นทาสของมัน แต่ทอมมีจิตใจแน่วแน่ที่จะเอาชีวิตรอด เขารีบปิดประตูและวิ่งหนี ทอมวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาพบห้องขนาดเล็ก มีหีบอยู่กลางห้อง เขาลองใช้กุญแจที่มีไขดู ภายในหีบมีกระดาษบทกลอนแผ่นหนึ่ง ทอมรู้สึกผิดหวัง แต่เขาก็ยังพยายามต่อไป เขาอ่านบทกลอนนั้นและเริ่มเดินตามเส้นทางในบทกลอน ในที่สุด ทอมก็มาถึงห้องห้องหนึ่ง และเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่ามันว่างเปล่า เขารู้สึกผิดหวังมาก เขาค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่มาหลายวันแล้ว และเขาแน่ใจว่าในที่สุดก็พบมันแล้ว ทันใดนั้น เขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลก บนผนัง เต็มไปด้วยปริศนาที่สลับซับซ้อน เขารู้สึกสงสัย ดังนั้นจึงตัดสินใจลองแก้ปัญหาเหล่านี้ดู หลังจากงุนงนอยู่สักพัก ในที่สุดเขาก็สามารถไขปริศนาทั้งหมดได้ ทันใดนั้น ผนังห้องก็เปิดออก ข้างในเป็นห้องลับขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยหีบเหรียญทองและเพชรพลอย ทอมดีใจมาก ในที่สุดเขาก็ค้นพบสมบัติลึกลับแล้ว เขานำสมบัติกลับไปบ้าน ปู่ของเขาดีใจมาก ต่อจากนี้พวกเขาจะไม่ยากจนอีกต่อไป ทอมได้นำสมบัติไปช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน พวกเขาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนับแต่นั้นเป็นต้นมา